ครบเครื่องเรื่องฟันกับ DragCura Podcast แปรงฟันแรงแล้วแปรงสีฟันบานง่ายจัง เคยไหมที่แปรงฟันแล้วพบว่าขนแปรงบานเร็วมาก จนบางครั้งต้องเปลี่ยนแปรงก่อนเวลาอันควร ซึ่งตามปกติแปรงสีฟันทั่วไปที่ทันตแพทย์ และองค์กรเกี่ยวกับทันตกรรมทั่วโลก แนะนำให้เปลี่ยนแปรงทุกๆ 3-4 เดือน แต่สำหรับบางคนรู้สึกว่าแปรงสีฟันใหม่ใช้ได้แค่อาทิตย์เดียวก็บานแล้ว ต้องเปลี่ยนบ่อยๆ ซึ่งปกติแล้วแปรงสีฟันบางอันดีไซน์มาให้มีขนนุ่ม แต่ถ้าเราใช้แรงกดหรือแปรงฟันแรง ขนแปรงจะบานออก เป็นสัญญาณเตือนว่าเราใช้แรงมากเกินไปในการแปรงฟัน ซึ่งไม่ใช่เรื่องดี เพราะอาจทำให้คอฟันสึก เหงือกร่นได้ ถ้าเราแก้ไขเรื่องแปรงบานด้วยการเปลี่ยนไปใช้แปรงขนแข็ง แล้วยังใช้แรงเท่าเดิม แปรงอาจบานช้าลง แต่จะทำให้ฟันหรือเหงือกของเราได้รับอันตรายได้ ดังนั้นเราต้องทบทวนว่าแรงที่เราใช้ในการแปรงฟันมันเยอะมากเกินไปหรือเปล่า หรือเทคนิค วิธีการแปรงฟัน วิธีการจับแปรง วิธีการกดแปรงสีฟันลงบนผิวฟันถูกต้องหรือไม่ เรื่องนี้สามารถขอคำแนะนำจากทันตแพทย์ เพื่อให้เราแปรงฟันได้อย่างถูกต้อง สำหรับการทำความสะอาดในช่องปากมี 3 ประเด็นที่สำคัญคือ 1. จะต้องสามารถเอาคราบแบคทีเรียออกได้ 2. การแปรงฟันจะต้องไม่ทำลายอวัยวะในช่องปาก เช่น เหงือกและฟัน 3. มีความสุขกับการแปรงฟัน ไม่ได้รู้สึกว่าเป็นภาระที่น่าเบื่อ ถ้าทำทั้ง 3 ข้อนี้ได้ เชื่อว่าสุขภาพช่องปากของทุกคนจะต้องดี ห่างไกลจากโรคแน่นอน และพบกับเคล็ดไม่ลับการดูแลฟันเพิ่มเติมได้ที่ dracula.com